สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้จะพาไปทำงานนะคะ วันนี้ขับรถไปค่ะทุกคน วันนี้มีที่จอดรถอยู่ ก็ขับรถไปนะวันนี้นะ ถอยรถก่อนนะ โอเค ฝนตกอีกแล้ววันนี้ ฝนตกดีค่ะค่ะพี่น้องจ้าฝนดีนิวซีแลนด์ ตกซุมื้อซุเว็น เป็นอาการที่แบบว่าน่าเบื่อมากๆเลย ไปบ่ทันดอก ไฟเหลืองเลยพี่น้องจ้า เดี๋ยวอุ้ยเมืองรถติดพี่น้องจ้า รถติดรถติด ตอนนี้เวลา8:40แล้วนะคะ โรงเรียนก็เปิดเทอมเนาะ รถก็เยอะอย่างนี้แหละ แถมฝนตกเนาะ เดี๋ยวรอไฟเขียวก่อน ฟ้าครึ้มทุกคน มืดฟ้ามัวดิน ก็คงจะตกทั้งวันแหละวันนี้แฉะทั้งวัน ไม่รู้จะมีลูกค้าไหมที่เดอะมอลล์อาจจะมีอยู่ บางทีฝนตกลูกค้าก็ไม่อยู่บ้านหรอก ไปเดินห้างนะ นี่ถึงแล้วนะทุกคนนะ วันนี้เรามีที่จอดนะ วันนี้กับวันพฤหัส วันของเราอะทุกคน โอเคค่ะ <coughs> เราได้ 2 วันต่อ 1 อาทิตย์อ่ะ วันของเราอ่ะ วันอื่นๆก็เป็นวันของเพื่อนนะ ก็เลยแบบวันอื่นเราต้องเดินมา โอเค มันมีที่เนี่ย ที่จอดรถพนักงานนะทุกคน แถวแถวรั้วเนี่ย นี่ก็ของใครของมันนะ ของบริษัทใครบริษัทมันนะจ๊ะ ของบริษัทเราก็ number 8 <coughs> นี่จากบริษัทเรา number 8 นะทุกคนนะ โอเคนะ นี่ค่ะ โอเค จอดตรงนี้ โอเค นี่ถึงแล้ว ลงไปก่อนนะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ 15 องศานะทุกคนนะ 15 องศา ฝนก็ตก แต่ว่าอากาศมันเริ่มอบอุ่นนะ มันเป็นฤดูสปริงเนาะ เนี่ยเขาจะเข้าหน้าร้อน ช่วงปีใหม่ก็หน้าร้อนแล้ว แต่ว่าตอนนี้เป็นสุดท้าย เดือนสุดท้ายของหิมะที่ร่วงนะคะ ทั้งร่วงทั้งละลายกับหิมะนะ โอเค <coughs> เดี๋ยวพาไปค่ะ ข้างหน้าของเรานี่เป็นป่าสงวนนะทุกคนนะ มันจะมีป่าสงวนนะ โอเคค่ะทุกคน อู้ <laughs> ฝนตกพี่น้อง ใส่หมวก <laughs> มึงกระเป๋าข่อย มื้อนี้ต้มข้าวมาเด้อพี่น้องจ้า ต้มข้าวมาข่อยรู้สึกว่าบ่นั่น โอ้ ท้องบ่ค่อยดี ต้องต้มข้าวมากิน รู้สึกไม่สบาย จะอ้วกจะอะไรเงี้ย ก็เลย โอ้ กินหยังก็บ่แซ่บ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ปาร์ค ติ เอ้ย นี่นะ staff parking เด้อ ของพนักงานเด้อพี่น้องจ้า แล้วล็อกรถกัน โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนไป เดินทางนี้แหละ ข่อยมาสายกว่าหมู่แหละคิดว่า มันยาก มันเฮ็ดอาหาร ทั้งเลี้ยงลูก ทั้งเลี้ยงแมว ส่งลูกไปโรงเรียน เฮ็ดอาหารให้น้องวิว <coughs> มันก็เลยแบบสาย มาสายกว่าหมู่ ตื่นขึ้นมาก็ยากกับน้ำแมว พาแมวออกไปเดินข้างนอก อันฝนบ่ตกก็ได้ หาอาหารให้แมวกินพี่น้อง นี่มันเปียกมันแฉะพี่น้องเอ้ย เปียกซุมื้อซุเว็น ซุเว็น ซุมื้อ ซุมื้อซุเว็น เป็นจั่งใด เป็นตาหน่ายบ่ เวลาฝนตกติดต่อกันนานๆ มันน่าเบื่อนะ ทำให้คนแบบเป็นโรคซึมเศร้า อากาศมันไม่สดชื่น โอเค ร้านค้าก็บ่ทันได้เปิด มีบางร้านเขาเจ้ายังปิด บ่ทันได้เปิด อันนี้เคาน์เตอร์นี่เพิ่นเฮ็ดกุญแจพี่น้อง เฮ็ดกุญแจ โอ้ คุณล่ะ เคาน์เตอร์กลิ่นมาแล้ว โอ้ ประตูมันปิด บ่เป็นหยังดอก เฮาสิเปิดเอา พี่น้องเอ้ย ไปกะ นี่บรรยากาศเด้อพี่น้อง ตอนเช้าๆ เด้อนะ ตอนเช้าๆ ข้างหน้าเป็นร้านกาแฟ Hello, morning.